สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเครื่องนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับรถ 3 คันนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมบอกเลยว่า ไม่เคยจะมาขายเองเลยนะครับ <laughs> ส่วนมากเพื่อนๆเห็นผมก็จะเป็นดูคาติซะส่วนมากนะ แต่ช่วงนี้ก็นะลองเอารถแปลกๆใหม่ๆเข้ามาดูบ้างเดี๋ยวจะลองทำคลิป ขับ test ทั้ง 3 คัน ถ้ายังอยู่นะ ถ้ายังอยู่เดี๋ยวจะทำขับ test ทั้ง 3 คันเลยว่า feeling แตกต่างทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้โห นิ้วมือนะพอดีทำสีนะ ก็เลยเปื้อนมือนิดนึงยังไม่ได้ล้างเอาโอเค เรามาเริ่มจากคันแรกก่อนเลย โอ้โห คันนี้ทรงโคตรเท่ เดี๋ยววันนี้จะขับกลับบ้านนะทรงแม่งได้ว่ะ อ่ะ Honda Rebel 300 นะครับ Honda Rebel 300 ปี 2018 นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย เอ้ย ดูทรงเลยนึกว่าฮาเล่แต่งมาซะแบบ ดูดิ ทรงมันดูฮาเล่มากเลยนะ ดูนี่นะ โอ้โห อ่ะ เข้าไปดูใกล้ๆกันหน่อยครับ รถคันนี้มีอะไรมาบ้าง ที่เห็นเด่นชัดด้านหน้าเลยก็จะเป็นแฮนด์นะ แฮนด์จะเป็นทรงสูงเลย เดี๋ยวจะลองขับดูวันคืนนี้ ลองขับดู จับ feeling การขับขี่แล้วจะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับว่าวิ่งเป็นยังไง กับ Rebel 300 นะครับ ไฟหน้า วงกลม ไฟเลี้ยว ยางหน้า ใหญ่อวบอิ่มใหญ่มากนะฮะ เฮ้ยโหรถแบบนี้มันจะเป็นยางแบบนี้เลยวะ นี่เพิ่งรู้นะ เนี่ยนะสองคันเลย ตัวนี้เป็น Rebel 500 อันนี้เป็น Touring นะ ไม่เหมือนกันนะ ดูหน้ายางใหญ่มากๆนะครับ ไล่มาตรงถังน้ำมันสวยใส มีรอยตรงไหนจะชี้ให้ดูนะฮะ มีรอยตรงไหนจะชี้ให้ดู โครงชิ้นพลาสติกต่างๆ ก็ยังสวยนะครับ พักเท้าตรงนี้ให้ดูลึกมากเลยนะให้ดูแบบใกล้ชิดสนิทโครงรถเลย ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ เป็นท่อเดิม โช้ค เบาะไอตัวนี้เนี่ยเสาอากาศวิทยุนะฮะเวลาขับไปฟังเพลงได้ทุยไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นที่พิงของคนนั่งนะครับ น่าจะเป็นที่พิงของคนนั่ง ดูไฟท้ายไฟท้ายสวย ยางแบบโหใหญ่มากเลยโคตรชอบเลยว่ะ เดี๋ยวลองขับดูนะ แรงหรือเปล่า 300 ซีซี โซ่สเตอร์เหลือไหมไม่โฟกัสเว้ยอ่ะโซ่สเตอร์เหลือเยอะนะโซ่ขึ้นสนิมบ้าง รถจอด คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะเลขไมล์เท่าไหร่ นี่ดูดิ ใส่ปิ๊งว่ะ ใส่ปิ๊ง นี่โดนรองเท้ารอยรองเท้านะ โดนรอยรองเท้า เอาดูเลขไมล์หน่อยฮะกุญแจก็อยู่ตรงนี้นะ กดเปิดก่อน เปิดมาแฟบเลขไมล์อยู่ที่ 4,100 เท่านั้น รถปี 18 ฟังเสียงนิดนึงครับท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม เมื่อกี้ถ้ายังไม่สตาร์ทมันจะมีไฟเครื่องขึ้นนะสตาร์ทแล้วไฟหายก็คือปกตินะ ฟังเสียงหน่อย นิ่มนิ่ม จะทำท่อหน่อยนะเสียงจะได้ดังๆ คันนี้ ราคา 89,000 บาทรถปี 18รถปี 18กุญแจอยู่ฝั่งโน้นไว้ รถปี 18 นะฮะ โอเคจัดไฟแนนซ์ทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้หลังคลิปนะครับคันต่อมาเป็น Rebel เหมือนกันหูใส่แมสด้วย แหมมีผ้าปิดปากด้วยนะ คันนี้เป็น Rebel ใหญ่ขึ้นมาจากตัวเมื่อกี้หน่อย ตัวนี้เป็น300ตัวนี้เป็น Rebel 500นะ ดูมิติตัวรถนะครับ ดูมิติตัวรถ เฮ้ยมัน เอาจริงมันเหมือนมันจะเท่ากันเลยนะ มันเหมือนมันจะเท่ากันเลยนะ เพียงแค่ว่าขนาดเครื่องเนี่ยของตัว500เนี่ยใหญ่กว่าชัดเจน เราดูตรงช่องไฟของเครื่องกับโครงนะตัว300เนี่ยเห็นป่ะ300เนี่ยมีช่องเยอะเลยถ้าเป็น500เนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันดูเต็มกว่า คันนี้มีอะไรมาบ้าง มีไฟหน้า โอ้เขาเรียกว่าไฟหน้าอะไรดีอะ มีหน้ากากมีผ้าเช็ดหน้าให้ด้วยนะครับมีผ้าเช็ดหน้าให้ด้วยแต่งสไตล์แบบ แนวฮาเล่เลย ล้อหน้ายางใหญ่บิ๊กเบิ้ม ใหญ่จริงๆอ่ะไล่ดูรอบๆคัน ลักษณะของถังเป็นยังไงบ้างมีบุบไหม อาจจะมีร่องรอยจาก หัวเข็มขัด บ้าง เป็นธรรมชาตินะ มีร่องรอยจากหัวเข็มขัดบ้างเป็นธรรมชาติ ดูเครื่อง แข้งเครื่องมีรอยตรงไหนชี้ดูให้ฮะ มีรอยตรงไหนชี้ให้ดู มา ไล่มาด้านหลัง ตรงนี้ก็มีที่ใส่ กระเป๋าเรามีกระเป๋าแล้วก็มาพาดแล้วก็มัดตรงนี้ได้เลยโซ่สเตอร์ไงบ้างฮะ โซ่สเตอร์เหลือเยอะ เหลือเยอะนะมองในนี้มันอาจจะดูแบบว่า มันไม่โฟกัสวะ เหลือเยอะนะเหลือเยอะ มาดูของจริงได้ฮะเอาไปดูฝั่งนี้หน่อย ดูฝั่งนี้ โอ้ใสนะ ถือว่าใสอยู่ ถือว่ายังใสอยู่ มาดูเลขไมล์หน่อยฮะคันนี้วิ่งเท่าไหร่ เฮ้ยคันนี้ปีไหนวะเนี่ย ลืม น่าจะปีไม่17ก็18นะ ไม่17ก็18 17 18หรือ19นี่แหละจำไม่ได้นะ17 18หรือ19นี่แหละ ปี19เลขไมล์20,000 26,000เลขไมล์26,000อ่ะสตาร์ทฟังเสียงนิดนึงฮะ คันนี้ปี 19 นะครับ คันนี้ปี 19 คันนี้ปี 18 เฮ้ย เสียงมันมีความต่างนะ ถึงจะเป็นท่อเดิม มันจะมีความใหญ่ของเสียงท่อนะ ผมแนะนำว่า เวลาเพื่อนๆนะ เอารถ พวกเนี้ย ไปทำท่อนะ ผมแนะนำว่า อย่าทำดังเกินไป เพราะว่าถ้ามันดังเกินไปเนี่ย เสียงมันจะ ไม่ได้ทรงแบบฮาเล่มันต้องแบบทุ้มๆใหญ่ๆหน่อย มันถึงจะ ดูแบบว่าเหมาะกับรถหน่อย โอเค มาดูคันต่อไปครับ คันนี้เป็นพี่บิ๊กเบิ้มหน่อย ใหญ่ ตัวใหญ่แต่ว่าใจเล็ก นะ ตัวใหญ่แต่ว่าใจเล็ก อันนี้เป็น Benelli TRK แนะนำเลยนะแนะนำตัวเลยนะสวัสดีครับอันนี้น้องนนท์นะ
สวัสดีครับผม
ใครเจอนนท์ไปโพสต์ขายรถก็นนท์ก็เป็นเซลล์ที่นี่นะครับ โอเค น้องนนท์ครับคันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้เป็น trk502 ครับ
โอ้ trk 502
ของค่าย benelli ครับผม
ของค่าย Benelli นะ
ใช่แล้วพี่
เคยลองขับไหมคันรุ่นนี้ เคยไหม
เคยลองขับมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
เคยลองขับมาครั้งหนึ่งนะ
ตอนนั้นเนี่ยตีลังกา 360 องศาเลย
ตีลังกา 360 องศาเลยโอ้โห
ใช่แต่ยกล้อนะแต่ยกล้อวันนี้ม้วนกลับไปเลย
ยกล้อ <laughs> โอเค กลับมาเรื่องของเราต่อ trk 502 นั่นแหละฮะ ตามชื่อเลยเครื่องเนี่ย500 ซีซี แต่ด้วยความที่ตัวมันโหมันใหญ่มากเลยนะ มาดูของจริงเนี่ยหรือดูในคลิปเนี่ยยังไงก็ใหญ่ใหญ่แบบ คิดว่ามันต้องแบบว่าเทียบ GS 1,200 เลยอะ ตัวมันอะนะ แต่มันเครื่องมันแค่500 ทีนี้ด้วยความที่ว่าเครื่องมันนะ500 ซีซีเนี่ย ก็พูดตรงๆเลย ช่วงต้นเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะอืดนิดนึง แต่รถนิ่มมากนะ รถนิ่มมากเดี๋ยว ทำคลิปแยกนะครับ สำหรับ test การวิ่ง feel ขับขี่ของแต่รุ่นทั้ง3คันนะ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ ติดตามมาด้วยนะครับสำหรับเพจ ไม่ใช่สิ <laughs> channel ของ YouTube ฮาสาดรถเครื่องนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยอ่ะมาดูด้านหน้าครับ ไฟหน้าชิวหน้าทรงสูง การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์นะ ซ้ายขวา สวยๆ มี crash bar ต่อให้คุณจะเข็นไปแล้วล้มแปะ ก็จะโดน crash bar ก่อนไม่โดนตัวรถนะครับ ถือว่า เป็นชิ้นส่วนที่ใช้งานได้ดีนะ ดูโครงเครื่องต่างๆ ปั๊มเบรกเนี่ย Benelli เองเนี่ยก็ทำทรงออกมาเนี่ยให้มันดูแบบว่าคล้ายๆ Brembo นะ เห็นไหม คล้ายๆ M4 นะ ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าซ้ายขวา ใครไม่อยากใส่ถอดได้ กระเป๋าซ้ายขวา กระเป๋าบน กระเป๋าบนก็มีกุญแจนะครับ กระเป๋าบนก็มีกุญแจ ยางเนี่ยเรียกได้ว่า เหลือกินเหลือใช้ เหลือกินเหลือใช้เลย โซ่สเตอร์ เหลือเยอะนะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะ ดูด้านข้างของฝั่งนี้ crash bar สีแข้งเครื่อง ก็ยังสวยใส ยังสวยใสนะคันนี้ลืมบอกเลยว่าเป็นเครื่อง500เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Benelli Leoncino นะ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Benelli Leoncino ซึ่งเป็นเครื่อง2สูบแต่ให้เสียงแบบว่าโอ้โหฟังดู มันจะไม่เหมือน2สูบธรรมดา เดี๋ยวผมจะติดเครื่อง ไอ้2สูบ500 ซีซีให้ฟังด้วยมันต่างขนาดไหนอ่ะหน้าจอเนี่ย แจ้งก่อนว่า มันจะจางๆนะแต่ว่า หน้าจอเนี่ยมีเปลี่ยนนะครับ มีเปลี่ยนให้นะครับ เลขไมล์อยู่ 22,000 นะครับ มันจะเห็นแบบลางๆไม่รู้ในคลิปเห็นไหมนะเลขไมล์มันอยู่ที่ 22,000เนี่ย เลขไมล์อยู่ 22,000 นะ ที่ผม ไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบโอ้ยโหเลขไมล์0 โลเหรอมันเป็นไปได้เหรอก็ ถ่ายให้ดูแบบนี้ก่อนเรามีไมล์ใหม่กิ๊กให้ เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะอ่ะฟังเสียงหน่อย เป็นไง เสียงมันแบบว่า เฮ้ยมันคนละเรื่องเลยนะ ที่2สูบจริงเหรอ อ้าวดับนะ สงสัยจะเบิ้ลแรงไปหน่อย โอเคอันนี้เสียง2สูบแบบ Benelli นะ มาฟังเสียงแบบ2สูบธรรมดาบ้างเอากุญแจอยู่นี่ นี่มันจะทุ้มๆ เห็นไหม เสียงไม่คนละโทนเลยถ้าทำท่อมาเนี่ยมันจะชัดเจนมากนะว่า เสียงมันไม่เหมือนกันเป็น2สูบที่เสียงไม่เหมือนกันนะฮะโอเคคันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 119,000 บาท
119,000 บาท
โอ้โหใช้ได้โคตรถูกรถปี19นะ รถปี19พร้อมกระเป๋าครบๆแบบนี้นะฮะ คันนี้อยู่ที่ 139,000 บาท
139,000 บาท
โอ้โหใช้ได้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  139,000 บาทสำหรับรีเบล500นะฮะแล้วก็ คันนี้เท่าไหร่
89,000 บาท
89,000 บาทรถปี
2019 2018หรือเปล่า
2018 โอ้โหเกือบดีแล้วเกือบดีแล้วโอเคยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับสำหรับ Facebook นะฮะมีเพจ พิมพ์คำว่าฮาสาดรถเครื่องเลยนะเขาจะขึ้นเลย มีเพจฮาสาดรถเครื่อง แล้วก็จะมีเฟซส่วนตัวชื่อฮาสาดรถเครื่อง กับเฟซส่วนตัวชื่อณเดชน์ธงมาเดนะครับ หรือใครสนใจ หมายเลขโทรศัพท์ 0952355550 นะ เอาใหม่นะ 0952355550 นะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ฝากติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะฝากอะไรบ้างครับ
ฝากมาเทิร์นรถกันเยอะๆด้วยครับ
โอ้โห โอเคครับยังไงไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ